Car2Day Update
ไอออนเตรียมส่งรถรุ่นใหม่มาโชว์ในไทยหลายรุ่น โดยหนึ่งในนั้นอาจเป็น GAC E ไนน์ PHEV รูปลักษณ์ภายนอก ชุดกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ พร้อมขอบสีเงินล้อมรอบ ไฟหน้าและไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี รูปเลข เจ็ด ประตูสไลด์ด้านข้าง เปิดปิดด้วยไฟฟ้า ไฟท้ายดีไซน์แนวยาว แอล อี ดี รูปตัวยูคว่ำล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ภายใน เบาะโดยสารหนังแท้ เจ็ด ที่นั่ง เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทาง เบาะนั่งแถวที่ สอง แบบ วี ไอ พี Captain Seat จอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto จอมาตรวัดความเร็ว แอล ซี ดี สี สิบสองจุดสาม นิ้ว ขุมพลัง Plug-in Hybrid เบนซินเทอร์โบ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร คู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด ยี่สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาว ให้กำลังรวม สามร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงบิด หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตร โหมดไฟฟ้าวิ่งไกล หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร โหมดไฮบริดวิ่งไกล หนึ่งพันสามสิบสอง กิโลเมตร ขุมพลังเบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร และเบนซินเทอร์โบ ฟูลไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นิวตันเมตร จะมาโชว์ตัวเมืองไทยหรือไม่ หาคำตอบได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่